สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็น EP สุดท้ายของมื้อนี้แล้วนะครับ เป็น EP ที่4เนาะครับพี่น้อง อนุนโขงก็จะมา ถ่าย EP ที่4ให้พี่น้องเขาได้ชม ก่อนที่เดินทางกลับนะครับ ก่อนที่เดินทางกลับ ก็ฝากพี่น้องเด้อครับอนุนน้ำโขงก็พยายามเต็มที่ครับพยายามจะเก็บภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องเขาเนาะครับเนาะ ถ่ายทำวิดีโอสวยๆนะครับ ความสวยงามของธรรมชาติทะเลไทยนะครับ นะครับพี่น้อง นะครับประมาณนี้ครับ นะครับความสวยงามนะครับ อันนี้ชายทะเลนะครับชายทะเล ก็เต็มไปด้วยเมฆไหมนะครับเต็มไปด้วย ต้นสนนะครับ พี่น้องต้นสนงามบ่ครับมันเป็น พระเจ้าปลูกไว้แถวชายทะเลนะครับเนาะเพื่อความสวยงาม เพื่อพี่น้องหลายๆคนมาก็จะได้นั่งพักผ่อนเนาะครับ นั่งพักผ่อน มันแดดร้อนนะครับ เวลาที่แดดมาก นะครับ พี่น้องที่ให้พี่น้องเห็นความสวยงามเนาะ ครับผม จากคลิปนี้ฝากพี่น้องเด้อครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับอนุนนำโขงจะได้เก็บภาพสวยๆทำคลิปทำคอนเทนต์ให้พี่น้องเขาได้ชมทาง YouTube เนาะครับเนาะ งามบ่ครับพี่น้องคลื่นไหลเข้าหาฝั่งอนุนนำโขงพยายาม ที่จะยืนอยู่ติดกับคลื่นเลยนะครับพี่น้อง <laughs> เพื่อจะได้คลิปงามๆเพื่อจะได้เห็นคลื่นไหลเข้าฝั่งกระทบฝั่งเนาะครับ นะครับพี่น้อง เนี่ยครับ สวยงามครับผม กันเขา มีโอกาสเขากลับมาเล่นครับพี่น้องมาเล่นครับผม มาเล่นชายทะเลมาเล่นทะเลระยองทะเลบ้านฉางเนาะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็น หาดน้ำลิ้นนะครับบ่ว่าจะเป็นหาดพยูนหรือว่าหาดพารานะครับ ถ้าพี่น้องติดตามอนุนน้ำโขง พี่น้องก็จะได้เห็นทุกหาดเลยนะครับ เพราะว่าอนุนน้ำโขงเนี่ยจะไปถ่ายทำไปทุกหาดเลยนะครับ อยู่ใน EP ที่ ตั้งแต่1นะครับ ตั้งแต่1ถึง20กว่าๆเนี่ยนะครับ จะมีทุกหาดนะครับ พี่น้อง จะถ่ายทำให้พี่น้องเขาเบิ่งเวลาพี่น้องเขาบ่มีโอกาสนะครับบ่มีโอกาสมาเที่ยวทะเล ก็เข้าไปเบิ่งได้นะครับ พี่น้องเด้อในช่อง YouTube นะครับอนุนลุ่มน้ำโขงนะครับเนาะ อนุนน้ำโขงพิมพ์เข้าไปเลยครับ เจออนุนน้ำโขงทันทีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ผู้ติดตามอนุนน้ำโขงก็อยู่ประมาณ5 ถึง 600กว่าๆนะครับ พี่น้อง ก็พยายามสิเฮ็ดคลิปเฮ็ด คลิปช็อตคลิปยาวคลิปสั้นให้พี่น้องเขา ได้ชม ทุกมื้อนะครับ เพื่อพี่น้องจะได้บ่ลืมเนาะ เพื่อพี่น้องจะได้บ่ลืม อานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับเนาะ ได้ติดตามได้เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเนาะครับ คนที่ทำช่องแล้วก็สามารถเข้าไปกดติดตามเป็นเพื่อนได้นะครับ พี่น้องเด้อ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็สิไปฝาก คอมเมนต์ไว้หลังบ้านครับ เดี๋ยวอานนท์ลุ่มน้ำโขงก็สิมีโอกาสก็สิเข้าไปตอบเข้าไปกดติดตามเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนครับที่ เป็นหมู่กันทาง YouTube แล้ว หรือว่ายังบ่เป็นหมู่กัน แต่ว่าก็เข้ามาชม ทะเลไทยที่อานนท์ลุ่มน้ำโขงพยายามถ่ายทอดลงให้พี่น้องเขาเห็นน่ะเนาะ ครับผมครับพี่น้อง ก็ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้อานนท์ลุ่มน้ำโขงเด้อครับ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็สิมา ทำคลิปให้พี่น้องเขาได้ชม ในโอกาสต่อไปครับผม พยายามให้พี่น้องเขาเห็นคลื่นให้หลายมากที่สุดเนาะครับเนาะ นะครับ เพราะว่า คลื่นทะเลนี่มันยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ยิ่งใหญ่มากๆ ยิ่งใหญ่มากๆ มันเป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่ไพศาลเนาะ เป็นแม่น้ำที่ มีน้ำหลายที่สุดในโลกนะครับ คือน้ำทะเลนี่แหละเนาะครับ บ่ว่าสิเป็นอ่าวไทยบ่ว่าสิเป็นอันดามันเนาะครับเนาะของทะเลไทย นะครับ งามทุกหม่องทุกแก่ครับพี่น้อง อนุคงจะซูมให้เห็น เรือที่เขาเจ้าจอดไว้เนาะครับเนาะเรือหาปลา เรือประมงเนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผม สวัสดีนะครับพี่น้องเด้อครับผมสวัสดีครับ